โหราศาสตร์สิบลัคนากับหลักกุศลกรรมบถ สิบ กรรมไม่ได้อยู่ในดวง แต่อยู่ในจิตที่เลือกจะกระทำ เขียนโดยอาจารย์กฤตพลแสงซื่อ นักพยากรณ์โหราศาสตร์สิบ ลัคนา รางวัลครุฑสุบรรณกายบุคคลต้นแบบความดีและความสำเร็จ ในศาสตร์โหราศาสตร์สิบลัคนาเรามักเน้นการอ่านดวงดาวเพื่อเข้าใจแรงกรรม ที่เจ้าชะตานำติดตัวมา แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้รู้ไม่เคยมองข้าม คือกรรมใหม่ที่เราสร้างได้ทุกวันโดยเฉพาะผ่านกายวาจาใจ พุทธศาสนาจึงให้หลักกุศลกรรมบถ สิบ เป็นเข็มทิศแห่งชีวิต และหากเรานำมาเชื่อมกับดวงชะตาก็จะพบว่า กุศลกรรมบถสิบกับพลังแห่งดาวในดวงชะตา หมวดกายกรรม การกระทำทางกาย หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ดาวอังคาร ผู้มีอังคารเด่นมักมีพลังกล้าตัดสินใจเร็วแต่หากใช้อย่างผิดทิศอาจก่อความรุนแรง หากรู้จักฝึกเมตตาไม่เบียดเบียนจะเปลี่ยนดาวนักรบเป็นผู้ปกป้อง สอง ไม่ลักทรัพย์ ดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวพุธควบคุมการคิดการเจรจาดาวศุกร์เกี่ยวกับคุณค่าและทรัพย์ ผู้มีพุธศุกร์ในเรือนกรรมหรือลาภะต้องใช้ด้วยสติไม่หลอกไม่เอาเปรียบจึงจะมั่งคั่งอย่างยั่งยืน สาม ไม่ประพฤติผิดในกามดาวศุกร์และราหู เมื่อดาวเหล่านี้ไปอยู่เรือนปัตตนิมักให้เสน่ห์แรง หากใช้ในทางผิดศีลย่อมดึงชีวิตสู่วังวนแห่งทุกข์ หมวดวจีกรรม คำพูด สี่ ไม่โกหก ดาวพุธ พุธในเรือนวินาศหรือโดนดาวเงามาครอบมักทำให้พูดไม่ตรงจริง ฝึกพูดจริงด้วยเจตนาเมตตาจะเสริมอำนาจพุธให้กลายเป็นพลังแห่งปัญญา ห้า ไม่ส่อเสียด ดาวพุธกับดาวเสาร์ พุธร่วมเสาร์ในเรือนศาสตร์ชาหรือสุภาหากใช้วาจาปลุกปั่น จะเกิดกรรมทางมิตรภาพ หากรู้จักใช้วาจาเชื่อมคนจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่เปลี่ยนพลังบวก หก ไม่พูดคำหยาบดาวอังคารหรืออาทิตย์ ดาวแรงในเรือนวาจามักทำให้เจ้าชะตาชัดเจนแต่ขาดความอ่อนโยน หากมันฝึกพูดอย่างมีสติจะนำไปสู่ความเคารพและภาวะผู้นำ เจ็ด ไม่พูดเพ้อเจ้อดาวเกตหรือราหู เจ้าดาวแห่งโลกคู่ขนานมักพาให้เจ้าชะตาหลงในภาพลวง หากรู้เท่าทันและใช้เสียงเพื่อยกระดับใจผู้อื่นชีวิตจะพบความหมายลึกซึ้ง หมวดมโนกรรม ความคิด แปด ไม่โลภมาก ดาวราหู ราหูคือแรงอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเจ้าชะตาเรียนรู้ความพอเพียงจะพลิกความโลภเป็นแรงดึงดูดทรัพย์ที่ยั่งยืน เก้า ไม่พยาบาท ดาวเสาร์ เสาร์คือดาวแห่งความอดทน แต่หากบ่มนานเกินไปกลับกลายเป็นแค้น ผู้ฝึกให้อภัยจะเปลี่ยนเสาเป็นภูเขาแห่งความมั่นคง สิบ ไม่เห็นผิดจากธรรม ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งธรรมปัญญาและครูบาอาจารย์ หากอยู่ในเรือนอริหรือมรณะอาจทำให้เห็นธรรมเป็นทางแพ้ แต่หากเชื่อมั่นและทำสิ่งถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็นผลยิ่งใหญ่จะปรากฏในระยะยาว ดวงดีคือดวงที่รู้จักสร้างกรรมดี ศาสตร์สิบ ลัคนา ไม่ใช่แค่การรู้ว่าดาวอยู่ตรงไหน แต่คือการรู้ว่าควรวางพฤติกรรมไว้ตรงไหน หลักกุศลกรรมบทสิบคือคู่มือการดำเนินชีวิต ที่เสริมพลังดวงชะตาให้เบ่งบาน แม้พื้นดวงจะไม่เลิศก็เปลี่ยนได้ ถ้ากรรมใหม่ที่คุณเลือกเป็นกรรมดี บทความนี้จัดทำโดย อาจารย์กฤตพลแสงซื่อ นักพยากรณ์สิบลัคนา ผู้ใช้ศาสตร์โบราณเพื่อปลุกพลังแห่งกรรมดีในยุคใหม่